ก่อนทุกคนจะบอกว่าตอนนี้มันสร้าง priceaction ฝั่งไหน หรือมันเป็นเทรนฝั่งไหน ทุกคนจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าคุณใช้ เอ็ม ที โฟร์ คุณก็จะต้องกดรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับ เพื่อที่คุณจะได้เส้นนี้ขึ้นมานะครับ เราจะเรียกเส้นนี้ว่า remind line จดไปครับ remind line หรือ อาร์ เอ็ม แอล นะครับ ถ้าใครอยู่ที่หน้า พัน เอ็กซ์ เนี่ย พัน เอ็กซ์ เนี่ยเขาเป็น Trading View นะครับ Trading View นี่ก็เป็นแพลตฟอร์มมาตรฐานนะครับ ใช้อยู่ทุกที่นะครับ Trading View เราจะกดตัวนี้ครับ ที่อยู่ใต้ใต้ใต้ไอตัว cross นะครับ เรากดปุ๊บนะครับ เราจะเลือกเส้นชื่อ horizon นะครับ horizontal นะฮะ เรากดปั๊บนะครับ แล้วเราก็มากดตรงแนวรับตรงนี้ปุ๊บ เอ๊ะแนวรับนี้สร้างสำเร็จหรือเปล่านะ ของ time frame เอช โฟร์ ถ้าเราบอกว่าไม่ได้ต้องเป๊ะ เราต้องเป๊ะ เราเป็นสายเป๊ะ เราเอา cross เนี่ยมาวางนะครับ ที่แท่งเทียนแท่งนั้นเลย แล้วไปดูครับว่ามันเขียนว่าอะไร ไปดูเลยนะฮะ มันเขียนว่าอะไร วางปั๊บ มันเขียนตัว O มาจากคำว่า open ตัว H มาจากคำว่า high ตัว L มาจากคำว่า low ตัว C มาจากคำว่า close นะครับ ถ้าทุกคนเห็นไม่ชัด ผมจะแคปให้ดู และก็ว่าให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นยัง ใครเห็นแล้วยกมือขึ้นบอกไปบอกมา ตัว O มาจากคำว่า open ตัว H มาจากคำว่า high ตัว L มาจากคำว่า low ตัว C มาจากคำว่า close โอเค เคลียร์ไหม เคลียร์เนาะ เพราะฉะนั้น เราดูเลยครับ เราเอาเมาส์ไปวางปั๊บนะครับ เส้น cross ไปวางปั๊บ ดูซิมัน open ที่เท่าไหร่ หนึ่งหกแปดห้าจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งหกแปดห้าจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด ตีเส้นเลยครับ หนึ่งหกแปดห้าจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด ถ้าตีไม่ได้ไปนี่นะฮะ หนึ่งหกแปดห้าจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด กด setting นะครับ แล้วก็มาดูที่ coordinate ฮะ หนึ่งหกแปดห้าจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด อ่ะ โอเค ปุ๊บ ได้แล้ว เส้นมาเส้นหนึ่ง ได้แนวรับยัง ได้ยัง ได้แนวรับยัง ได้ยัง ใครว่าได้เรายกมือขึ้น อ่ะ อันนี้ผมขอสอดแทรกความรู้ลงไปเลยนะฮะ แนวรับที่เป็นจุดกลับตัวจะต้องไม่มีไส้เทียนก่อนหน้า ลงมาขวางมันเลย เช่น เช่นนะฮะ อันนี้ผมเช่นเฉยๆนะ ผมเช่นเฉยๆนะ ผมแคปรูปมา รูปหนึ่ง แล้วผมบอกว่าเนี่ย มันมีไส้ของแท่งนี้แหลมลงมาตรงนี้ แล้วตรงเนี้ยเป็นแนวรับ อันนี้เรียกว่ากลับตัวไม่สำเร็จ จุดกลับตัวนี้ไม่สำเร็จเพราะว่ามี supply อยู่ตรงนี้ ที่อยู่ต่ำกว่าจุดกลับตัว ใครเข้าใจยกมือขึ้น โอเค เพราะฉะนั้นแปลว่า ทุกคนรู้แล้วว่า หนึ่งหกแปดห้าจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด เนี่ยเป็นจุดกลับตัวที่สมบูรณ์ ใช่ไม่ใช่ สมบูรณ์ พูดผิดสำเร็จ ลบคำว่าสมบูรณ์ออกคิดถึงคิดถึงพี่สมบูรณ์มากเกินไป สำเร็จนะครับและจะสมบูรณ์ต่อเมื่อไล่ชนแนวต้านสำคัญไปเรื่อยๆอ่ะมาหาแนวต้านสำคัญกันสิ ผมขอไม่ลงละเอียดแบบเอาคลอสไปวางแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็หาตัวเลขที่ชัดเจนนะครับแต่ผมจะขออนุญาต ตีเส้นแนวต้านเลยแล้วกันนะครับ เช่น แนวต้านนี้นะครับผมจะเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีแดง แนวต้านนี้ฮะ ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมเวลาเที่ยงนะครับแนวต้านนี้ปั๊บตี อ่ะ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นไม่ชัดผมขอแคปแล้วให้ทุกคนรู้นะครับว่าผมเอาอะไรมา นี่ครับทุกคนครับ เส้นนี้ครับเห็นไหมครับแนวต้านนี้นะครับ แนวต้านนี้ใครเห็นแล้วยกมือขึ้นครับ เห็นแล้วนะครับ โอเคครับ แนวต้านนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราเห็นแล้วว่าจุดกลับตัวอยู่ที่ หนึ่งหกแปดห้าจุดหนึ่งศูนย์เจ็ด แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสามแปดจุดหนึ่งสองสามสองเจ็ด หลังจากเลยแนวต้านนั้นไป เราจะเจอไส้ อยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ ไส้อยู่ตรงนี้คือสีเหลืองอันนี้เห็นไหมใครเห็นยกมือขึ้น โอเคเมื่อทุกคนเห็นแล้ว เราตีไส้เลยครับสีเหลืองมันนี่เลยลูก วางไปเลยตรงนี้ เอ่อไม่ใช่ดิเส้นนี้มันต้องสีแดงนี่ สีแดงไปก่อนเออแล้วก็ตีเส้นมาใหม่ อีกหนึ่งเส้น เป็นสีเหลือง ตรงนี้ กด ปัง อ่ะ ตอนนี้ทุกคนจะเห็นอะไรบ้าง ทุกคนจะเห็นแนวรับเส้นสีฟ้า แนวต้านเส้นสีแดงและ supply zone เส้นสีเหลืองใครเห็นแล้วยกมือขึ้นโบกไปโบกมา
เรียนไปเทรดไป ทำความฝันให้จริง สู้ไปด้วยหัวใจและความเชื่อมั่น